ไปครับ ไปไหว้พระกันก่อนนะครับ นี่ วัดเชิงเขาสระบุรี ไปเลย เข้าไปด้านในกัน นะครับ เข้าไปด้านในกันเลย เทศกาลนี้คนเยอะนะที่นี่นะ
ยายดูกันตรงใกล้ๆน้ำเนี่ยยาย
ไป
เขาไปทางไหนเขาจะขึ้นทางนี้หรือเขาจะไปทางนี้ ทางขึ้นเขา
เราก็ไปไหว้พระนี่ไง เราก็ไปไหว้พระก่อน
ทางนั้นสวนธรรม
มา มาทางนี้
สวนธรรม ทางขึ้นสวรรค์
นี่ไง ทางขึ้นอ่ะ
ทางขึ้นสวรรค์ยายบอก
ไปตามคุณนิดไปเลยครับ นำหน้าไปโลด
โอ้ขึ้นสวรรค์เป็นที่จ้าผู้ใดบาปผู้ใดบุญ
ยายบอกว่าทางขึ้นสวรรค์
ผู้ใดบาปผู้ใดบุญก็อยู่นี่ละ
<laughs> ไปครับ ขึ้นไปเลยข้างบนกันนะครับ ตอนนี้เราขึ้นมาถึงด้านบนแล้วทุกคน นี่นะครับ เฮ้ย มีปลาด้วยนะ ใช่ เราจะขึ้นไปไหว้พระกันก่อน นี่ครับ เป็นน้ำตก ดูนี่ นี่ปลา เต็มเลย นี่เลย ดูสิครับ โอ้โห สวยอ่ะ ครั้งแรกของทอมเลยนะครับ ที่ได้มาที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้หลวงวิหารหลวงพ่อรวยกันนะครับ เราเข้าไปเลยครับ นี่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันครับ เข้าไปด้านบนกัน ครั้งแรกของทอมเลยครับ ที่มานะ โอเค สวยงามเลย อันนี้ด้านในนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าเราเข้ามาแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่แนะนำเรานะครับ อยู่ด้านนี้นะครับ ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ สิ่งของที่เราจะไหว้บูชาของหลวงพ่อนะครับ นะครับ เดี๋ยวไปไหว้พระกัน
คนบอกข่าว
ใจขาวเขาอยากได้ขาวดำไหม เขาบอกมีขาวดำเขาก็เลยเอาดำด้วย เขาเบิ่งแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ อ๋อ ใส่กางเกง
นะครับ
อันนี้มา
เรามาถวายไก่กันนะครับ ถวายไก่หลวงพ่อรวยกันนะครับ กลับไปก็เราก็จะได้รวยๆกันนะครับ นะครับ ไหว้หลวงพ่อรวยด้วยกันนะ นี่นะครับ นี่เอาแผ่นทองนี้ติดตรงรอยพระพุทธบาท ติดตรงนี้ปะ แผ่นทอง แล้วเราจะจะวางเหรียญกันนะครับ
อ่ะแฟนท้องเธอ
เราจะแปะแผ่นทองกันครับ เราเอาน้ำมาแล้วครับ มีความเชื่อว่าให้เราเอาน้ำมาลด ต้นโพนะครับ จากนี้เป็นต้นต้นพระศรีมหาโพธิ์นะครับอันนี้ สายพันธุ์แท้เลย <laughs> ที่เจ้าหน้าที่ที่
เขา
ไอ้ที่ดูแล
ไอ้นี่มาผูก
วัดบอกนะครับ นี่นะ เอามาจากศรีลังกาเลยครับท่านผู้ชม หืม ค้ำเหรอเออนี่ นิดเอาไม้ค่ะค้ำโอเคเลยเนี่ย เราไม่มีผ้าผูกอะ่ะ เขาบูชาจากที่ไหนอะ่ะ <laughs> เขาบูชาจากด้านล่างมั้ง แม่เอาแม่แม่แม่นั่นละแม่นั่นแหละ ค้ำ โอเค หนูเห็นแล้วไม้อะหนูก็จะเอาไม้มาค้ำเหมือนกันอะ ผมก็เห็นแล้วครับไม้ ขอไม้ค้ำ แป๊บนึง นี่ อันนี้แม่ค้ำได้แล้วเดี๋ยวทอมแล้วเนี่ยนี่ครับไม้ค้ำนะ มาเลย
ร้อยเพิ่นออกมาค้ำกันแต่ว่า ล้มลงแล้ว
เออ เอาคุณนิดค้ำมายังคุณนิดอ่ะ
ค้ำสามไม้แล้วนะ
ค้ำเลยเหรอสามไม้เลยเหรอ เออ อ่ะ ให้เราหน่อย อ่ะ แสดงว่าครับเนี่ยไอหอยแครงนะ หอยแครงหอยแครง เอ้า <laughs> เดี๋ยวเราจะลดน้ำอยู่ในบริเวณนี้นะครับเพราะว่า ไม่ไอ้เนี่ยต้นอยู่ไกลมากเลยนะครับเดี๋ยวเราจะลด น้ำนี่เลยครับ ที่ทำจะแบ่งอันนี้ทำจะแบ่งเป็นสามส่วนให้แม่แล้วก็ให้คุณนิดนะครับหนึ่งแก้วนะครับ นี่ครับเราจะลดน้ำแล้วเลยอ่า นี่นี่แบ่งไว้ให้แม่กับคุณนิดนะครับ
ทางอื่นเขาเนี่ยก็ต้อง
เมียนเดี๋ยวเราจะลงไปถ้ำนะครับทุกคน ดูครับดูดูนี่ด้านในนะครับ ทะลุทะลุถึงกันหมดเลย ไปครับเราไปลงถ้ำกันไปเราจะลงไปถ้ำ
ไปทั่วไก่
มา
มาแม่ทำเศรษฐีได้เนี่ยมาแม่ใหญ่
มันเย็นได้ล่ะ
มา
อืม
เดี๋ยวมันจะหากันว่าเจอ
มา
มาอันเอาเกิบมามาถือให้
บอบอโอ้ยโอ้ยสบายสบาย
จะได้ย่างง่าย
บ่อึดอัดดอก
บุญตัวน่ะ
นี่อึดอัดจังไดเนี่ยบ่อึดอัดเลย
บุญตัวน่ะ
เออ
ๆบุญตัวไหนมันนั่นละเจ็บมา
<laughs>
บุญตัวไหน
บุญนะ ทำบุญไว้เยอะๆให้เจริญรุ่งเรืองอย่าปวดแข้งปวดขาสุขภาพแข็งแรงนะ
เราซ้อเจ็บตีนนะแม่ ตีนหนูละเอ็ดตุกอะเอ็ดหนู สองปีละ
บุญกุศล
เอ้า บ่ได้ไปทะลุใส่ได้หรอเพื่อนเขาต้องกลับขึ้นไป
ทางออกคุณเด
เขาต้องกลับขึ้นไปได้ล่ะ
นี่ไงทางออกอะ นี่ ไปพักก่อนอันดับแรก ไปพักก่อนครับท่านผู้ชมดูด้านในนะครับสวยมากเลย นี่ทางลงมันพอเป็นตะย่านเลยเนี่ย ไปครับไหว้พระเสร็จเราจะออกไปตรงนี้อันนี้เป็นทางออกนะครับทุกคน ครับ ด้านในเรามาชมกันว่าจะเป็นยังไงโอ้โห โอ้โห ท่านผู้ชมดูสิครับ แบบว่า สุดยอดเลย ข้างล่างจะเป็นน้ำ อือดูสิครับ
โอ้น้ำใสปิ้งเลยวะ
เดินดีๆนะยายจะตกฝั่งนี้นะ
อยู่เย็นเป็นสุขนะ
ยายเกาะอันนี้ไว้เด้อ
ไปเลยนะ
<laughs> ไม่ได้อึดอัดนะทุกคน แบบว่าสวยมากเลย ดูสิ โอ้โห ดูยาย <laughs> ยายชอบไหม
ชอบ
ชอบ <laughs> ยายชอบ
เย็นไม่ได้ร้อน
เออ ยายบอกเย็นไม่ร้อนเลยไป
ไปเอาก่อน
โอเคเดี๋ยวนำหน้าครับ
เอาออกก่อน
เด้อตัว
อ่ะ
ก่อน
นะครับ
อยู่เย็นเป็นสุขเด้
อืมเนี่ยดูสินี่
อ
โอ้โห
อ้าวเพิ่นคือเห็ดคักแต่ว่า
ทุกคน
อืม
เอานั่งมานั่งเต็มเนาะ
น่ะ
อ๋อ นี่ไงหลวง
อืมร่วมบุญ
ที่ที่ว่าที่ว่าสังถวายสังฆทานอ่ะที่ว่าหลวง หลวงพ่อยังไม่ลงมา
ไม่อยู่นู้นอยู่ชั้นห้า
นี่ดู
ตรงนี้ก็มีอยู่
สวยไหม ขึ้นได้
ขึ้นไปไหว้วะ
ขึ้นไปไหว้อ่ะ
ไปได้อีก
ไปเด้ขึ้นไปไหว้ตรงนั้น โอ้คนคือขยันเฮ็ดแต่ว่า
โอ้ ย ขอถอดถอดรองเท้าก่อน
แต่อัน ถวายกับ
จริงๆถวายสังฆทานตรงนี้มี แต่ว่าหลวงพ่อไปฉันเพล อยู่ตรงนี้อ่ะ ดูสิ สวย ไป ต่อครับ
มาทางใดต้องระวัง
ไปพระต่อ เดี๋ยวก็เดินต่อครับ เราจะไปทะลุตรงไหนตามชมคลิปกันครับ
อัน ตรงนั้นน่ะแม่เพิ่นป่วย
โอ้ย
อหย่างอีก
ท่านผู้ชม ดูสิครับ
เอาละน่ะ หัวซ้นเหรอ
<laughs> ยายสูงไงหนูเตี้ยเลยหนูก็เลยบน เขาบ่มีเหรียญบ่ นี่องค์ปู่
ไปได้แล้วไปได้
องค์ปู่พญานาคของเรานะครับ
คุณเด้มีทางออก
โยนเหรียญนี่ไงเนี่ยเนี่ยอธิษฐานโยนเหรียญเนี่ยแม่
ว้าจังไหนจะโยนเขา
มีเหรียญบ่
นี่
โอ้ยเขาไม่ได้เอากระเป๋าเขามาน้ำเหรียญเขาตึมเลย
เหรียญให้ควักเหรียญไพ่เลย
<laughs>
เอาก่อนอะไร
เอามาดูคุณนิดเสี่ยงโชคเสี่ยงทายกันครับ
ปกติโยนโมเมนต์ได้ที่เขาให้อยู่บ่ โอ้
ว้าว
คนมีบุญเด้อ บุญกุศลคำเ
ปกติมันโมเมนต์ที่เขาอยู่บ่
โอ้
ด้อสาธุถ้าลูกมีบุญก็ให้ลูกโยนเขาเด้ออีพ่อเอ้ย
มีบุญว่างไหน
บ่มีหลายก็ให้มี คอนคอน
บ่อีหยัง ก็มีอยู่ละบุญทุกคนนะ
รู้สึกว่ายายจะ
บุญบุญเด้อ
แฮปปี้มากเลย เออ
วาย เอาว่าไปยังเอาไปยังดอกกันลงกันมาลงน้ำตรงนี้คือเขา
เออว่าอย่างนี้บุญคือเก่า เอาผ่านนี่คิ้วท้อมแขะวะท่านนี่ เอามึง ในที่ฐานว่าจังไดล่ะ ตะกี้ก็เป็นเป็นเซียนโยนเหรียญร้อยเหรียญเด้
อันนี้อันนี้เซียน อันนี้เซียนคนเมื่อกี้บ่เซียน
อันนี้เสียงทำบุญ คันยุนแหงอีกน้อยนึงที่เข่าเลย นี่ นำมานำแท้ หลังหลังนี่ คนเฮ็ดอ่ะ
โอ้ย
เฮ็ดอีกแหน่
เซียน
ขาดนิดนึง
เซียน
เหมือนรู้สึกว่าคุณนิดจะย่อยๆมากนะ
เซียน เอา เซียนเนาะคนหนึ่งออก มาหับแม่เราก็เลยพาเลยมาทางนี้
โอ้ข้างในนี่เย็น โอ้ด้านในครับท่านผู้ชม ดูครับเราจะไปทะลุตรงนี้แน่เลยเนาะเราจะไปทะลุตรงนี้แน่เลยมาดูกันว่าตรงนี้คืออะไร ครับ
ทะลุแล้วหรือยัง
ฮะ
แม่ระวังหัวนะแม่
แม่ก้มเลย
ดีสำหรับคนต่ำ
หืม
ดีสำหรับคนต่ำ
หนูนี่แล้ว หนูนี่แล้ว เฮ้ย และนี้คืออะไรอยากรู้ขออนุญาต ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลยครับ
โอ้พาทางออกแล้ว
ด้านนี้ไม่มีอะไรนะครับ น่าจะเป็น
ยังพาได้สั่งหรือเปล่า
ด้านนี้ด้านนี้ยังไม่ยังแบบว่าเป็นแค่ห้องโถงธรรมดานะครับ
ยังพาได้สั่ง
เออนี่เป็นแค่ห้องโถงธรรมดา เห็นนะไปต่อ
งาน แต่ตอนนั้นคือสิงานคักน้องยามคืน
ห้าไม่ยัง แต่มึงก็นะ เอ
ก็คือเย็นแต่น้ำเลย
อ
คนคนกะทิคนกะทิอย่างนี้เบิ่งคันพื้นนี่
ลูกอยู่เย็นเป็นสุข แจ็คน้ำไม่ยังก็ไม่รู้หรอก
เกี่ยวเกี่ยว พื้นน่ะเป็นบ่ดี
คิดซื้อว่ามันเป็นน้ำมนต์
ไอ้เพิ่นจะมีงานประจำปีเนาะยาย ไอ้บอกมาเห็นแต่งานประจำปีปีละกันเนี่ย บ่ได้มาเจียมันถึงงานคืนเนาะ
ออกแล้วทางออกแล้วไป ออกไปปะเนี่ย มาไหม
เออเขาเฮ็ดเงียบเนียนอัศจรรย์เด้เนี่ย
อืม
เรื่องธรรมดาเด้อช่าง
อืมคักอีหลีอ่ะ อ๋อ ถึงแล้วทางออก ทะลุตรงนี้ ฮ่า
เขาอยู่ชั้นใด แต่รองเท้า ค่ะ แม่เอารองเท้ามา
ครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นสี่แล้วนะครับ เราจะมาไหว้หินตาหินยายกันนะครับ นี่นะ มาจากหน้าพระลานจ้ะ ค่ะ ครั้งแรกเลยของพวกหนูนี่ที่ได้มานี่ยังไม่เคยมาเลยค่ะ นี่นะคะนี่ จ้า นี่นะครับ มาไหว้หินตาหินยายกันครับผม ดูนี่คุณยาย นี่นะครับ ฝั่งนี้จะเป็น วัตถุโบราณนะครับเครื่องเงินเครื่อง อะไรที่สมัยโบราณที่เขา เอมีกันสมัยก่อนนี่ครับเอามาบริจาคกันนะครับบริจาคให้ทางวัดเก็บนี่ครับ ทองเหลืองเหรอ อันนี้ถ้าเกิดข้อมูลผิดพลาดก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อสองพี่น้องด้านบนนะครับ นี่ครับเดี๋ยวพอทอมพามาดูนะครับอันนี้เป็น นี่ วัตถุโบราณของเก่า นะครับถาดสมัยก่อนนะ เป็นทองเหลืองนะ อันนี้เดาเอานะครับจากที่แบบว่าคิดว่าน่าจะใช่นะ นี่ครับ สมัย โบราณนะ นี่ด้านนี้ก็มีอีกนะครับ อันนี้มีนะครับ แม้กระทั่งตะกร้านะครับเนี่ยตะกร้าสาน <laughs> ถาด ขัน นะครับ อันนี้ดูเป็นบุญตาเรานะเพราะว่าเด็กสมัยใหม่จะไม่ค่อยได้เห็นแล้วครับ เราจะไม่ค่อยได้เห็นนะของพวกนี้นะของเก่าโบราณ เนี่ย เดี๋ยวทอมจะพาขึ้นไป ไหว้หลวงพ่อสองพี่น้องด้านบนนะครับ มาด้านนี้นะครับเราจะมาไหว้หลวงพ่อสองพี่น้องกันนะครับ นี่ครับ เราไม่ได้เตรียมเหรียญมาเนาะ
ยังไม่ได้ขึ้นเลยค่ะ
สวยงามครับโอ้สวยสวย ด้านนี้กำลัง ซ่อมกำลังต่อเติมครับนี่ นะเดี๋ยวทอมจะพาขึ้นไปด้านบนนะครับไปไหว้พระบรมสารีริกธาตุกันนะครับทุกคนไปครับ ท่านผู้ชมเราออกจากลิฟต์มาแล้วนะครับแต่นี้อยู่ชั้นห้านะครับทุกคน ไปครับเราจะไปไหว้พระบรมสารีริกธาตุกันนะครับอยู่บนเจดีย์ด้านนี้นะครับ ดูครับ ดูความสวยงามของวัดนี้สิ
มาเลยไงยายเขาเดินอ้อมมาเรื่อยๆ
สุดยอดมากเลย
เลยเขาก็อยู่ฟังนี่ละ
นี่ครับ
ที่แรกเขาขึ้นมาเขาอยู่ฟังคุณเด้
ด้านบนเราจะเห็นวิวของสระบุรีนะครับนี่ครับ
ที่แรกเขาขึ้นมาเขาอยู่ฟังนู่น
อืม อืม
ผมว่าเขาเดินอ้อมมาเรื่อยๆเขาก็อยู่ฟังนี่นะ
อ้าวไป
รู้สึก
ถ่ายชมด้านในกันครับ เดินดีๆระวังลื่น
เป็นวันนั้น
จ้า เดินดีๆระวังลื่นนะครับด้านนี้ ไหว้พระตรงนี้ก่อน เคาะระฆัง นี่นะครับทางเข้าไปครับ ไปด้านในกันไปไหว้พระกันนะครับ ดูด้านในสิครับ อืม ด้านนี้เราออกมาจากถ้ำแล้วเราออกมาจากไหว้พระแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวออกมารอบเลยดูน้ำตกครับ น้ำตกจากด้านบนนะดูสิสวยมากเลย โอ้ยทอมชอบมากเลยวัดเนี้ย มันรู้สึก มันรู้สึกสบายใจยังไงไม่รู้นะครับท่านผู้ชมดูครับ ครับท่านผู้ชมได้เวลากลับบ้านกันแล้วครับนี่ออกมาด้านล่างแล้วนะดูคุณนิดอยู่ด้านนู้นนะครับโอ้โหแล้วแบบว่าแสงได้ แสงได้บรรยากาศได้แล้วแบบหน้าหน้าได้ด้วย ทำบุญมาแล้วหน้าตาผ่องใสหน้าตาขาวโชน นี่ทำได้อะไรมานี่ท่านผู้ชมนี่ทำบุญครับทำบุญได้มาสององค์เลยห้อยคอเลยครับ เพราะว่าไม่ไม่อยากใส่กระเป๋ากางเกงห้อยคอเราดีกว่า อันนี้คือเราลงมาจากด้านบนแล้วนะครับนี่ด้านบนอยู่ด้านหลังของทอม
นี่ครบจบเลยได้เที่ยวน้ำตกก็
ใช่ ใช่ ครบจบ คือแบบว่าบรรยากาศทางเดินนี้แบบว่า มันสุดยอดสุดๆเลยครับ แล้วก็วันนี้ที่ทอมมานะฝนตกด้วยนะครับท่านผู้ชม นี่นะ ถ้าใครมาวัดนี้แล้วอย่าลืมขึ้นไปขอพรหลวงพ่อแก้วนะ ด้านบนนะครับชั้นห้าเลยครับ อ่ะโอเคสาวๆอยากถ่ายรูปขอตัวไปถ่ายรูปให้สาวๆแป๊บหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ทอมด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ทอมกับคุณนิดและก็คุณแม่ด้วยนะครับ ไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ